ตองกวาวจะต้องไปก่อนนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกขอให้เธอไปเถอะตองกวาวจ้ะ แต่น้องเป็นห่วงกลัวพ่อจอมจะงักคอพี่ขาว ไหนอะนัวงันไปเลยตะโด <laughs> ไอ้หนุ่ยไอ้ปอบแพ้แล้วเกวน อันนี้ไอ้กูนึกว่า กูไม่แพ้เลย กูไม่รู้ว่า <laughs> ยัดแม่มกองก็ร้อยวะ จ้าแต่กูมาไม่ก็ หันมาดิ ฮะ หันมา <laughs> อะไรโอ้โหตดดิ มึงชื่ออะไรโถงเงอเตงครับ ชื่อเท่งครับลุกขึ้นโอ้ โอ้ โอ้ ดาวลูกไก่ตั้งเจ็ดอย่าที่แหมม ต้องบอกกูจะกำหรืออย่าแหมมบอกเป็นดาวลูกไก่อยู่ แม่จะต้องตกเจือดแหลกแก่เปรตตัก ลงปี้อยู่เลย มึงเป็นใครผมเจอเตงครับ แล้วคนที่วิ่งไปเมื่อกี้ใครกว่าใจเทพนุรัตน์ครับ ไอ้คนที่หน้าเหมือนวัวนั้นมันชื่ออะไร เจ้าคุณเอ้ยไอ้เตงจำเจอกูได้ ก็ไอ้เตงจงเกวนจงลุดจงลุยดาวออกเจอนู่นนุยเลยต้องลืมต้องลืม ชื่ออะไรไอ้นู่นนุยครับ จับมันตอกเล่มเดี๋ยวนายเปรต ไปพี่นุ้ยสงสารพี่เท่ง โอ้ นี่มันเหม็นอะไรพี่เท่งกี่ผมเลยครับ ทำไมตกใจเล็ดดก โอ้ นางเป็นใคร เราคือนางยักษ์อ่ะ นางยักษ์ ไอ้นุ้ยมาตา ดาวลูกไก่ มาดิ ไอ้ใจอันนี้ไปแต่ตีนไม่ไกลยางอยู่เด็ก มา ไก่เด็ก ไก่ นางเป็นใครนะ เราคือนางยักษ์ แรงปิดแล้ว ใช่ แบทดูยักษ์ นางก็ไหวโจรไม่ใช่ก็ไหวยักษ์ เราชื่อว่านางยักษ์ซาตัง อ๋อนางยักษ์ซาตัง มาใจต้องการคว้าชายเป็นผัว เราเรารักคว้าชายอ่ะ เอาคำว่ารักของเธอคืนไป อย่ามายุ่งกับชีวิตของพีท <coughs> เฮียดแหม่มพีท ไม่ต้องมายุ่งกับเราหรอก ว่าไง ฟ้าชายจะเป็นผัวข้าหรือเปล่า ว่าไงไอ้พี่เท่ง โลกว่าใจเอามา โอ้ทำปี้ จูบตรงไหนมันเลย คนเราวงใจได้เมียต้องแก้มก้าวก้าวแววแววพอได้จอดมุก อันนี้จูบก็ดูแลเกลานะลูก รู้ยิ่งเหงือใจ ตก